สวัสดีครับ ช่องชายเลิฟมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว มาเป็นระยะระยะรออยู่นี่ รอแม่อยู่นี่บ่มีแนวกินแม่จะไปเก็บผักติ้ว ไปเก็บผักติ้วก่อน ผักติ้วก็อยู่ไกลไกลนะคะ นี่คือบ้านเรานะคะ ผักติ้วก็จะเดินไปประมาณ สิบลี เราจะไปเก็บผักติ้วก่อน ผักติ้วผักติ้วพ่อเนี่ยเจกน้ำหนาไปแล้ว อยู่ไกลมากนะคะมันไกลมากมันอยู่ทางโคก นะคะมันอยู่ทางโคก ไกลไกลออกจากบ้านมากเลย มาเด้อมาเด้อไปเก็บผักติ้ว ไปเก็บผักติ้ว อยู่ไกลมากนะไกลมาก ย่างจนเศร้า ย่างจนเศร้าแหบแหบ ระยะทางประมาณ โอ้โหหลายกิโล นะคะ ผักติ้วเราอยู่ไกลมาก เจ้าของสวน เจ้าของสวนไม่รู้ว่า ผักติ้วดอกหรือเปล่า โอ้โอ้ โอ้ อันนั้นเก็บใบอะไรใบกุล เอามาห้องกระตา ค่ะใบกุลเอามาห้องกระตา นี่ เก็บได้แล้ว เก็บได้แล้วเก็บได้แล้วโอ้โอ้โอ้เฮียเฮีย เนาะโอ้ยขาตาหายเนาะ
เฮ็ดหยังก็เฮียถิ่มเฮียควง
จับเบิ่งซื่อๆกับบ่ได้
จับเบิ่งซื่อๆไข่แหนมเฮียหมดแล้ว
เออ
ฝากผู้ใหญ่
พ่อค้า เก็บไปฝากผู้ใด
ไอ้พ่อเฒ่า
ฝากพ่อเฒ่า
อืม
ปู่กับยากินไป
กินแล้ว
ปู่กับยากินเลยปู่กับยาคือได้กินก่อนวะ
ผมว่าพ่อเฒ่ากินหลัง
พ่อเฒ่ากินหลังปู่กับยากินก่อนนะเนาะ
เออ
เออพ่อเจ้าต้องกินก่อนพ่อคอย
อืม
แล้วพ่อเจ้าอยู่ใกล้เนาะ
ไอ้บ่โคตรเสียใจ
พ่อคอยอยู่สามจังหวัดผุนเนาะ อยู่คนละจังหวัดผุนเนาะ อืม ผักติ้ว
ตอนนี้จะขึ้นคานเลย
เราจะเดี๋ยวเราจะหั่นงามันลงมาเล็กน้อยนะคะ ยังหั่นงาใหญ่นะ เราสีงาเนี่ยนะคะเอางาน้อยๆนะคะเราไม่เอางาใหญ่ งาใหญ่เราไว้กินปีหน้าอีกนะคะ เราเอางาน้อยๆ ใช่เขากลับกล่องมึงเลยล่ะ อันมูนี่กลับกล่องบ่ได้
ยังกับกล่องมาได้
มันบ่แม่นไล่สด
อืม
ลองเด้อ เราจะมาสาธิตวิธีเก็บผักติ้วนะคะ
เดี๋ยวใบตองกุ้งห้องไก่อยู่
สาธิตวิธีเก็บผักติ้ว ต้องเก็บเอาไปกินปลานี่กินน้ำเด้อ
ตึงเฮ้ยเก็บมาหมดแล้วตึง ตึงผักติ๋วเก็บมาหมดแล้ว แต่คือเอาใส่ลูกเนี่ยตกลงไปห้อง
แม่
ตกลงห้องกันอยู่ ต้องห้องกันน้ำ
มาเด้อค่ะเด้อมาเก็บผักติ้วเด้อ
เก็บผักติ๋วมาสั่นเด้อเมซี่
นี่เฮาสิเก็บไป ทางพยัคฆ์แม่นบ่
พัทยักษ์
เฮาสิเก็บไปสารคาม
สารคามครับ
สตึกบุรีรัมย์กินแล้วนะคะ บัดนี้พยัคฆ์สารคามที่ได้กินเที่ยนึง อยู่ไกล
ไปมันนั้นนุ่งกับท่านมีต้นดอกคนนะเอาผักติ้วมากินแน่
ไปมื้อนั้นยังบ่ทันดอกมื้อนี้ดอกแล้วนะคะ
แต่ไปฝากเล่านะครับ
กับปีละเทียเนาะปีละเทีย
ผลไม้ป่าเนาะผักป่า
ผักปลาผักปลา
เด้อ
วิธีเก็บของเรานะคะเราหูดเลยใช่ไหมคะ
พูด
เราไม่ได้ลิเอาทีละ ละดอกใช่ไหม
ไม่ได้รีดอก
เราไม่ได้ลิเอาทีละดอกเอาสาธิตวิธีหูดปึ๊บ
นี่
สโลได้ปะหยัง
สูดนี่
เออวิธีหูดนะคะ
นี่สูดนี่
เอาเยอะเจ้าอย่าหูดแล้วสโล
สโลว์บ่ได้ครับ
นี่นะคะวิธีเราเราเราเก็บ
แดดมาถึงฮอด
เราเราเราหูดมาเลยนะคะเราหูดมาเลยบรูดแบบนี้เลยนะคะ
มันฮ้อนแดดเดี๋ยวมันจะฮ้อน
เราเราเราไม่ลินะคะถ้าถ้าเราลิอย่างนี้นะคะเราลิแบบทีละดอกละดอกแบบนี้นะมันมันซานะคะมันซา เราต้องหูดบรูดอย่างนี้นะมันเร็วนะคะ หูดเอานะคะ เราต้องหูดเอาโอ๊ยกับบ่มีคนถือกล่องให้ข่อยเนาะ
ตัวท้ายข่อยกับพ่อละ
ข่อยก็อยากออกกล้องเนาะ
โอ้ยเจ้ายอด
โดนแล้วข่อยบ่ทันได้ออกกล้อง
ถ้าเก็บผักติ้วกับพ่อละ เป็นกำลังใจข่อยกับพ่อละ
นี่กำลังใจ อันนี้เราก็จะไปตัดหญ้า เราผักติ้วไปส่งด้วยนะคะ โอ้ยเนาะ โอ้ย
เดี๋ยวทำงาน
อย่าลืมเก็บไปไว้นะงามันน่ะ งาเก็บออกจากสวนเพิ่นนะงาน่ะ โอ้ยเอาแนวมาหองอย่างดี นี่นะคะ
ไปตองกรุงครับ
ใบตองกรุงเราแนวมาหอง อ่า มาอย่ามันจะคว่ำไหน
ก็จะขยับดูอะไรวะ
มันคว่ำบึ๊บเลยได้
ดอกงามบ่เอฟซี
วิธีเราหูดนะคะเราหูด เราหูด เราไม่ได้เอางาใหญ่นะคะเราเอางาเล็กๆไว้มันโป่ง
กิ่งเล็ก
ไว้มันโป่งอีกนะคะไว้เราเราเอาไว้มันโป่งอีก เราเราเอากิ่งเล็กๆ
เดี๋ยวอาเติงมันจะมาขโมยเอาหมด อาเติงมันดูไว้แล้วมันไม่มาเอา
ถึง แต่มึงเรียกบอกว่ามึงเอาผู้เดียวมึงสิวะ
อุ้ยบอกมันมาเอาเก็บเอามันบอกเก็บเนาะ
อ่านได้อ่านมาเด้ออ่านเอ้ย อ่านกินมาเป็นดอก
มาตั้งที่มันเดินเดินเดิน
วิธีหูดของเราโอ้ยกล่องข่อยกระไดเนาะ นี่วิธีหูดนะคะหูด หูดลงมารูดนะคะรูดนะคะ โอ้ยภาษาไทยเขาเรียกว่ารูดลงมา ถ้าถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่าหูดนะคะหูด หูด มันไกลมากนะคะมันไกลจากบ้านบ้านมากเลยนะคะ มองไม่เห็นหลังคาเลยนะคะแต่ว่าเขียวๆนั่นคืออะไร เออ มันไกลจากบ้านมากนะคะ สิบกิโลนะคะประมาณสิบกิโล เราก็จะเก็บไป ทั้งถ่ายทั้งเก็บมันว่าท่านครบหน้าที่เนาะ เอามาซอยเก็บกันเด้อเมพี่โอ้ยมันจะคล่องตา
ฟ้า
มันจะคล่องตา เราจะเอาไปพยักนะคะตอนนี้ เราจะเอาไป สารคามดินดำน้ำซุ่มแต่บ่มีผักติ้วกิน
บ้านโน่น
บ้านทงเนาะ
ตุ้งกุราร้องไห้ มันบอกนี่มันบอก
เออแต่ก็เฮ็ดดีๆมาเนาะ
มันจะเหี่ยออก
วันนี้นานาผักติ้ว นามดแดงแม่นบ่
อืม
วันนี้ก็นาเฮ็ดแม่นบ่
อืม บ้านน้ำอ้อมเวียกหลายครับ บ้านมันไทยเวียกหลาย
เรียกหลายคู่บ้านล่ะเพิ่น
ออกออกจากบ้านบ่ได้ดอกบ้านน้ำอ้อม
เรียกหลายคู่บ้านนั่นล่ะ เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคู่บ้านนั่นล่ะ
โอ้ยมันติดของล่มแหละมันไง
โอ้กะตาลมมันก็ล่มใส่อันอันนี้อยู่ดอกพะเยเกก
โอ้ควรจะเก็บได้
เราหูนะคะเราหูเราต้องเก็บงาเก็บหลักฐานด้วยนะ เราต้องเก็บงาไม้เก็บหลักฐานเอาไปไว้ เอาทงหัวด้วยนะ อืม เราได้กระตาน้อยหนึ่งแล้วนะคะ เราได้กระตาน้อยหนึ่งแล้ว เราจะเก็บให้ได้อีกกระตาใหญ่หนึ่ง เก็บให้ได้เข่งหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาไปบ้านน้ำอ้อม ตอนนี้เอ่อก็ยังไม่สวยมากนะคะ ยังไม่สวยมาก อากาศยังไม่ร้อนนะคะ ตอนเช้าอยู่ส่งน้องเกื้อไปโรงเรียนแล้ว ทำความสะอาดเรียบร้อย เราก็เลยมาเก็บผักติ้วนะคะ เราจะไปตัดหญ้ากัน นี่ก็ไป ซื้อๆกับมีแนวไปฝากเพิ่นนะคะ อาจจะไม่ใช่ของล้ำค่าอะไร แต่ว่าโดนปะเถอะบ่แม่นของล้ำค่าจังไดว่า ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งเนาะ
ของสั้นสูงเลย
ของสั้นสูงเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยนี่ นะคะ แม่ๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง พลายเลิฟด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ